วันนี้เพื่อนผมจะมาเล่าเรื่องนะครับเพื่อนประสบการณ์การที่ผมเจอชายชุดดำในป่า ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตมาแล้ว ผมก็ยังไม่ทันเห็นชายชุดดำเลยนะเพื่อน
No, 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 no. Don't say yes, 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 'cause you're messing with your head. Gun kinda crazy, she's poison but tasty. And people say run, don't walk away. She's sweet but a psycho.
สวัสดีครับพบกับช่องสิงโตเดอะฟาร์มฟามิลี่นะครับ วันนี้เพื่อนผมจะมาเล่าเรื่องนะครับเพื่อนโอ้โห ประสบการณ์การที่ผมเจอชายชุดดำในป่า หลังจากที่เราเข้าไปถ่ายคลิปนะครับเพื่อนๆเห็นแล้ว สยดสยองนะเพื่อนกับคลิปเก็บขวดนะครับเพื่อนๆเก็บขวด นะครับ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าคลิปนั้นมันเป็นการแกล้งหรืออะไรสักอย่างนะเพื่อนซึ่งผมบอกตรงเลยว่า เราไม่ได้แกล้งนะครับเพื่อน มันเป็นคลิปจริงนะฮะ นะครับ ขอบอกว่า คลิปดังกล่าว ที่ว่ามีการแบบขนลุกจริงๆนะครับเพื่อน ไม่งั้นขนคุณคงจะไม่ตั้งเองนะเพื่อน ก็คือเราเจอชายชุดดำนะเพื่อน และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปบุกหาชายชุดดำคนนั้น ไปดูกันสิว่าเราจะหาเจอกันหรือไม่ พร้อมแล้ว เราออกเดินทางกันเลย Let's go ไปกันเลย และผมก็จะไปคนเดียวนะเพื่อน ไปกันเลย Let's go จะออกเดินทางนะเพื่อน ครับ ไปแบบวังเวงหลอนๆประมาณนี้นะเพื่อน ตอนนี้เราก็ไม่มีตากล้องนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้มันเช้ามาก คือถ้าเรากล้าหาญขนาดไหนเราก็จะไปเหมือนเดิมแล้วเพื่อน ลุยเลยครับเพื่อน Let's go นะเพื่อนตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงทางเข้าแล้วนะ แป๊บเดียวแล้วเพื่อนแป๊บเดียวเราก็จะ ทางเข้าแล้ว โอ้โห ตอนนี้ผมยังไม่ทันเจอใครนะเพื่อน คือผมมาตอนประมาณ เช้ามาก แสงแดดยังไม่ทันมีนะเพื่อน โอ้โห นี่นะครับคือสถานที่ที่ผมมาถ่ายคลิป ไอ้ต้นเก็บขวดนะเพื่อน ตรงนี้ครับเพื่อน หายใจก่อนแป๊บ คน คิดว่าได้ยินเสียงอะไร เสียงกระป๋อม โอ้โหตกใจหมดเลย แต่ว่า ตอนนี้นะเพื่อนผม ก็เข้าไปถึงตรงนี้แหละครับ <laughs> แล้วผมก็ขนลุกแถวนี้แหละ คนดูป่าเนี่ยมันน่ากลัวมากนะเพื่อน คนอาจจะคิดว่ามันธรรมดาเกินไปนะเพื่อน โอ้โห ก่อนนะครับมันรกร้างกว่านี้นะเพื่อน ซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังจะเคลียร์พื้นที่ออกมาแล้ว ก่อนนะครับทุกคนเท่าที่ดูแล้ว คลิปที่ผมให้เพื่อนๆดูนะเพื่อน ก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นแบบสถานที่แบบรกร้างอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ ก็ถือว่าสะอาดกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่นั่นตรงโค้งนะเพื่อนมันจะขี่ไปจะมีตรงโค้ง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตรงโค้งอยู่ตรงโค้งยังไงครับ โอ้โหเห็นแล้วไม่อยากเข้าไปเลยตรงโค้งน่ะ คือตรงโค้งอะพอเข้าไปปุ๊บจะขนลุกปั๊บ เหมือนมีคนแบบว่ามาขี่รถอยู่หลัง รถคุณอะไรประมาณนี้คน โอ้โห นี่ถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเพื่อน ผมขอจำลองเป็นชายชุดดำแล้วกันเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ละ ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตมาแล้ว ผมก็ยังไม่ทันเห็นชายชุดดำเลยนะเพื่อน ซึ่งถ้ามันอยู่แล้วมันก็จะมาเกาะหลังผมนะเพื่อน แล้วจากนั้นผมก็จะถ่ายให้เพื่อนดูนะ โอเค งั้นเรา กลับสตูแคมป์เลย หรือเราจะไปถ่ายกันต่อ คือดูน่ากลัวมาก คือ ผมไม่กล้าเข้าหรอกครับ เพราะว่าเราไปตรงโค้งนั้นแล้ว มันหลอนๆเพื่อน ซึ่งทางก็เป็นทางลัดนั่นเพื่อน ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นทางแบบแคบๆถ้าดูจากแมปนะเพื่อน โอ้โห ผมไม่รู้ว่าแบบแมปจะดูได้ไหม น่าจะดูได้นะเพื่อน เจอกันที่สตูนะเพื่อนไป ฮัลโหลฮัลโหลโอเคนะครับ หลังจากที่ว่าผมไปดูชายชุดดำนะเพื่อน ผมก็สังเกตว่าผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่แห่งนั้นนะครับเพื่อนๆเขาน่าจะมีการทำความสะอาดนะครับเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะ เท่าที่ผมไปดูแล้ว ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะครับเพื่อนๆซึ่ง ผมเข้าไปแล้วก็ไม่ขนลุกเหมือนเดิมแล้วนะเพื่อน ซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะเพื่อน หรือผมอาจจะคิดไปแต่ว่าผมเห็นตัวเป็นๆเขาด้วยนะ มันเป็นแบบคนชุดดำๆใส่ชุดดำๆจริงเลยนะเพื่อน เท่าที่ทีมงานผมเห็นทั้งหมด3คนด้วยกันนะเพื่อน นะครับ คนที่1นะเพื่อนทีมงาน ถ่ายทำคลิป เก็บขวดแล้วก็ถ่ายทำคลิปเดิน แล้วก็ถ่ายทำคลิปอะไรอะถ่ายทำคลิปป่านะเพื่อนที่แบบว่าเป็นการเอาชีวิตรอดในป่านะ ส่วนคนที่3นะพาเพื่อนๆเป็นคนที่ถ่ายคลิปคนแรกของผมก็ว่าได้นะเพื่อนเป็นการถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดนะครับเพื่อนเท่าที่ผมสังเกตดูแล้ว ผมคิดว่า ถ้าผมจะบอกว่าไม่น่าก็ไม่ได้นะเพราะผมก็รู้สึกว่าผมเห็นเหมือนกันนะเพื่อน มันแบบว่ามันก็เป็นแบบว่าคนชายชุดดำ เดินมาออกมาจากป่า แล้วก็มีบ้านตรงโค้งๆน่ะผมขี่ไปแล้วมันน่าจะขนลุกมากเลยนะเพื่อน โอ้โห คือ ตรงโค้งนั่นน่ะผมไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้เพราะว่าผมกลัวจัดเลยนะเพื่อนเราไปคนเดียวนะครับเพื่อนเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายนะเพื่อนโอ้โห ถ้าเราได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปแบบนี้อีกก็ขอให้ผมได้ไปถ่ายตรงโค้งนั่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมไปคนเดียวนะเพื่อนซึ่งเราก็ไม่มีทีมงานด้วยนะก็คือผมอยากมีทีมงานสักคนหนึ่งนะเพื่อนเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายคลิปตอนเช้านะทีมงานของผมก็ยังไม่ได้ตื่นแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันบ่อยด้วยนะเพื่อนเราจะต้องนัดนะครับเพื่อน นัดเจอกันนะเพื่อนกว่าจะได้นะครับเพื่อน กว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งของช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่คลิปแบบ ธรรมดาทั่วไปนะเพื่อน มันจะต้องมีการนัดแนะอะไรกันด้วยนะเพื่อน ซึ่งวันนี้นะเพื่อนมันเป็นคลิปเล่าเรื่องผมก็เลยสามารถมาถ่ายให้เพื่อนดูได้นะครับ ถ้ามันเป็นคลิปแบบทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยผมจะต้องมีตากล้องหนึ่งคนนะครับเพื่อนโอ้โห เราตั้งใจทำคลิปกันมากๆไปเลยนะครับส่วนเรื่องชายชุดดำเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักแป๊บหนึ่งตรงโค้ง ผมจะใจกล้าหรือไม่นะครับเพื่อนงั้นเราไปดูกันเลย Let's go โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาทางโค้งแล้ว คือตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมเข้ามาแล้ว ผมขอหยุดแค่นี้ก่อนนะ ผมก็กลัว ตรงโค้งนะครับนะหลอนๆสุดแล้ว คือเพื่อนก็คงจะคิดว่าผมไม่กลัว ผมกลัว กลัวมากด้วย ตอนนี้นะเพื่อน เราอยู่หน้าทางเข้าตรงโค้งๆคนละที่นะเพื่อน คนละที่นะ อันนี้มันเป็นสี่แยกนะเพื่อน ไอ้ที่คุณเห็นนะ มันก็เป็นสี่แยกกัน แต่มันไม่มีหมู่บ้าน จะเป็นสถานที่โล่งนะเพื่อน โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลย Let's go แค่นี้ก็กลัวแล้วเพื่อน เพื่อคนดูนะเพื่อน ผมได้ยินเสียงอะไรทุกคน ผมไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยนะ กูไม่อยู่แล้วแม่งเลย เหี้ยแม่งกูไม่อยู่ละ แม่งคือผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ คน เร็วๆรีบขี่ดิ กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วแม่งกลัวไอ้สัส โอ้ โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ด้วย และคลิปหน้าถ้าเราจะไปไหนอีก เราจะมีตากล้องแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมคือได้ยินเสียงอะไรกลัวหมดเลยนะ เพราะผมไปคนเดียวนะ ผมเห็นตัวจริงๆด้วย ถือพร้าวิ่งมาหาผม เป็นคุณคุณก็กลัวใช่ไหม และงั้นคลิปหน้าถ้าเรามีโอกาสทำคลิปแบบนี้อีก ผมจะพาเพื่อนไปหาชายชุดดำของจริง แล้วก็ไปคุยกับเขาแล้วก็วิ่งหนีเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วย ช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่เปลี่ยนหน้าปกใหม่แล้ว สวยกว่าเดิม